สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ TGT Channel นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Animal Crossing นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาหาก้อนหินดินเหนียวแล้วก็ Iron Nugget นะครับ จาก ก้อนหินเราก็จะมากระเทาะกัน ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีอุปกรณ์ พลั่วก่อนนะครับที่ผมถือ แล้วก็หรือไม่ก็ขวานก็ได้นะ โอเค อันดับแรกนะครับ เราก็เตรียมไอ้นี่ก่อน ขุดหลุมด้านหลัง ขุดหลุมด้านหลัง3หลุม ขุดก่อน ขุดให้เตรียมให้พร้อมนะครับ เสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยก็ทำการกระเทาะ เทาะหนึ่ง เทาะไปเรื่อยๆ กดรัวๆเลย กด A รัวๆ พอกด A รัวๆเนี่ย ก้อนหิน iron nugget แล้วก็ดินเหนียวเนี่ยก็จะ กระเทาะออกมา เราก็เก็บให้หมดนะครับ เราก็จะได้ อันนี้คือการฟาร์มนะครับ โอเค ประมาณนี้ พอเรากระเทาะอีกรอบนึงมันก็จะไม่ได้แล้ว มันก็หมด ซึ่งมันจะได้วันหนึ่งก็ต่อ1ครั้งนะครับโอเค ต่อมา ถ้าหมดแล้วก็เราก็ไปก้อนอื่นนะครับ ของเกาะ บ้านเราเกาะเรา ซึ่งในเกาะเรานะครับ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ก้อนด้วยกัน คุณจะต้อง ก็ทั้งหมดสูงสุด คุณจะได้ 9 5 45 ก็ 45 ชิ้นนะ โอเค ทีนี้ถ้าเรากระเทาะโดยที่ไม่ขุดหลุมด้านหลังเนี่ยเป็นยังไงดูเห็นไหมพอขุดปุ๊บตัวเราจะถอยหลังไป ถอยหลังไปเรื่อยๆ เราก็ต้องเดินกลับมา นี่ซึ่งทำให้เราเสียจังหวะ ในการกระเทาะ เราจะกระเทาะได้สูงสุด8 ได้ 8 ชิ้นนะครับอันนี้กระเทาะจน พัง มา ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากระเทาะ หินจน ครบ5อันนะครับ ซึ่งหินทั้งหมดในเกาะเรามีอยู่แค่ 5 อันเท่านั้น แล้วเราอยากจะได้ Iron Nugget เพิ่มนะครับซึ่งตอนช่วงเริ่มแรกของเกมเนี่ย เราจะต้องใช้ Iron Nugget เยอะ ทีนี้จะหาเพิ่มยังไง ก่อนนี้มาที่นี่ก่อนที่สำนักงาน ทอมนุกนะครับ เราก็จะมา ซื้อ Nook Mile Ticket นะ ไปที่ตู้ ATM จะอยู่ตรงนี้ กดซื้อมา 1 ใบ พอได้แล้วเราก็จะ ไปที่สนามบินกันเลย ก่อนไปสนามบินนะครับ เราต้องเตรียมตัวครับ ไปสนามบินนี่จะไปไหนก็คือไปเกาะร้างกันเราจะไปฟาร์ม Iron Nugget ฟาร์มของนะ โอเค ก่อนไปเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก็คือเคลียร์กระเป๋าให้เรียบร้อยนะ อันดับแรกก็คือเคลียร์พวกเอาหนังกระติกออกอะไรที่ไม่จำเป็นใช้ออกไปให้หมดนะครับ นะ พวกหนังกระติกพวกอะไรนี่ตามนี้ แล้วก็ เตรียมตัวไปที่สนามบินเลย นะ พอเข้าไปสนามบินก็คุยกับ โอ้ <coughs> เจ้าตัวนกตัวนี้ครับแล้วก็ กดตรงว่า I wanna fly แล้วเราก็จะบินโดยใช้ Nook Mile Ticket แล้วก็เลือก use my Nook Mile Ticket นะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะพาเรา ไปที่เกาะร้าง บอกพร้อมแล้วเราไปกันเลย เราจะนั่งไปสายการบิน Dodo Airline พอมาถึงเกาะร้างแล้วครับนี่เราจอด landing ที่นี่ ออกมาปุ๊บนะ นี่คือเหตุผลที่เราต้องเตรียมของมา เคลียร์กระเป๋าให้เรียบร้อยก็อันดับแรกก็คือให้เขย่าต้นไม้ก่อนนะที่ทุกครั้งที่มาเกาะร้าง คุณจะสำรวจเกาะร้างมันก็จะมีมันเป็นเกาะที่ไม่มีเจ้าของนะครับเราก็เข้าไป ทำอะไรได้หมด เขย่าก่อนเขย่าเพื่อเอาอะไรเอาไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรบางทีมันจะมีหล่นอยู่ใต้ต้นไม้พยายามเก็บแล้วก็ ของที่ไม่ควรลืมมานะครับคือบันได นะเอามาด้วยพกติดตัวมาด้วยบันไดพลั่วแล้วก็ขวาน เบ็ดตกปลา ทีนี้เราก็กระเทาะหินต่อ นี่คือการหา วิธีการหาดินเหนียวกับ iron nugget นะครับ เพิ่มเติม เทาะไม่ได้เราก็เก็บให้หมด แล้วก็จะมีก้อนหินด้านบนนะ พยายามกระเทาะให้หมด จะใช้ขวานก็ได้ครับจะใช้ขวานกระเทาะหรือจะใช้พวกก็ได้ได้หมด ในระหว่างกระเทาะนี่ก็เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ขุดหลุมข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีวืดโอกาสวืดได้ ทำให้เราเสียจังหวะ เนี่ยทำให้เราได้ไอ จำนวนชิ้นพวกนี้น้อยลง เสร็จแล้วเราก็เอาบันไดลง ทีนี้เราจะข้ามไป แม่น้ำ ชิปหายละลืมพลองโอ้ ลืมพลองกระโดดโอเคถ้าลืมทำยังไง เรามีขวานอยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเรามีโต๊ะคราฟ DIY อยู่ไม่ต้องกลัว เราสามารถคราฟพลองกระโดดได้นะ นี่เราต้องใช้ softwood 5 ชิ้น softwood เราสามารถหาจาก ไอ้นี่ต้นไม้ได้เราเอาขวานธรรมดานี่แหละเฉาะ นะ พอได้ซอฟต์วูดครบ5อันแล้วเดี๋ยวเราไปคราฟ เป็นไม้กระโดด ข้ามแม่น้ำ ปึ๊บเอากดผิดเฮ้ยไปเขย่าซะงั้นเอา ทีนี้ถ้าเกิดเราเขย่าต้นไม้แล้วเราเจอรังผึ้งร่วงมามันจะโจมตีใส่เรา ทำไง จะทำไงดีอันดับแรกคือให้เตรียมไอ้นี่ไว้ที่จับแมลงแต่ถ้านี้ถ้าเกิดเรากดไม่ทันเราก็ต้องโดนมันต่อย ตาบวม ใส่แว่นตาใส่แว่นตายังไงเราก็ต้องโดนก็โดนหมดครับ กันไม่ได้ เราก็ให้เก็บหญ้าไว้เก็บหญ้า3อันนะ เราจะคราฟยา เก็บหญ้า3อันแล้วก็เก็บรังผึ้งมานะ นี่คราฟยา จากนั้นเราก็กินยาซะ เราก็จะหายตาบวมละ อันนี้เราก็กลับไปที่ตรง แม่น้ำเราจะใช้พลองกระโดด พยายามอย่าลืมบันไดกับพลองมานะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องมานั่งค้าใหม่นะ แล้วก็ เราก็ขึ้นบันไดไป อุปกรณ์2ชิ้นนี้สำคัญในตอน ไปเกาะร้าง นะพอเรากระเทาะหินหมดแล้วนะครับยังมีอีก เราก็เดินสำรวจรอบๆเกาะว่ามีอะไรเหลืออีกไหมนะ โอเค ทีนี้เราจะกระเทาะหินโดยการที่กินผลไม้ปั่น นะ ก่อน มันจะต่างกันไม่กินผลไม้ยังไงเราให้กินก่อนหนึ่งทีนะ แล้วเราก็ เลือกใช้พลั่ว ป๊อกนะหินแตกเห็นไหมครับ นะ ก่อนที่เราจะกระเทาะหินเนี่ยอันนี้ผมขอแจ้งเตือนไว้ก่อนว่า เราต้องเช็คด้วยว่าเรากินผลไม้หรือเปล่าถ้าเรายังไม่กินเราก็กระเทาะได้เลยนะแต่ถ้าเมื่อไหร่เรากินปั๊บไปหนึ่งผลเนี่ย มันจะทำให้เรามีพลังเยอะแล้วสามารถกระเทาะหินแตกได้เราไม่สามารถกระเทาะแบบนี้ได้ มันจะกระเทาะได้แค่ครั้งเดียว นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะกระเทาะให้หินแตกอ่ะต้องให้กระเทาะหลังจากที่คุณกระเทาะ แบบธรรมดาเรียบร้อยนะ ลองกิน ผลไม้ไป1ลูก เพิ่มพลังนะครับจะอยู่มุมซ้ายมือเนี่ยมันจะโชว์ status นะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับก็สำหรับ trick ในการหาแร่นะครับ การไปที่เกาะร้างนะครับ โอเค แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากขอบคุณติดตามรับชมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Already the show goes on all night till the morning. We dream so long. Anybody ever wonder when they will see?